ครม.ไฟเขียว เพิ่มค่าป่วยการให้อสม.และอสส เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงมติครม.เห็นชอบนะครับ เพิ่มค่าป่วยการให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพ หรืออสส จากเดิมนะครับ ได้เดือนละ หนึ่งพัน บาทต่อคน เป็นเดือนละ สองพัน บาทต่อคนแทน
เป็นข่าวดีนะครับให้กับทางด้านพี่น้องประชาชนที่เป็นอสมในต่างจังหวัดแล้วก็เป็นอสสในกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครตามชุมชนต่างๆนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับได้แก่ทั้งอสสแล้วก็อสม จากเดิมที่ได้รับอยู่เดือนละ หนึ่งพัน บาทต่อคนเป็นเดือนละ สองพัน บาทต่อคนซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการที่จะให้ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขและก็สำนักอนามัยในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ตั้งคำของงบประมาณประจำปีของรายการ จ่ายเงินค่าป่วยการให้กับอสมและก็อสส ในอัตราที่เป็นเดือนละ สองพัน บาทนี้ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป
ส่วนทางด้านนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ ระบุว่าค่าป่วยการอสม สองพัน บาท ผ่านครม.แล้วครับ ส่วนค่าตอบแทนอสม.ที่จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพัน บาท เป็น สองพัน บาทนั้น จะเริ่มขึ้นในปี หกเจ็ด โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบเอ็ด ล้านบาท และการอนุมัติเพิ่มค่าป่วยการครั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจของอสม.และอสส ที่เพิ่มขึ้นตามนโยบายรัฐบาลในการดูแลสุขภาพ ที่เน้นการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค เพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยของประชาชน